ชีวิตยิ่งกว่าละคร ขนมภรรยาครูเต้ยอุ้มท้อง9 เดือนจนลูก1 ขวบรอโอกาสเปิดตัว ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับเช้าวันนี้ หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดัง ครูเต้ยหรือครูเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนกที่เมื่อวานนี้ วันที่ 15 กันยายน 65 ได้มีการจัดแฟนมีตติ้งวันเกิดพร้อมกับถือโอกาสนี้เปิดตัวลูกสาววัย1 ขวบน้องตั้งใจและภรรยาสาวสวยขนมศศิกานต์บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับเป็นจำนวนมาก ซึ่งงานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับแห่เข้าไปชื่นชมความน่ารักของน้องตั้งใจและครอบครัวของครูเต้ยและภรรยาขนมเป็นจำนวนมากโดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้มาแสดงความยินดีพร้อมกับเป็นกำลังใจให้กับสาวขนมในฐานะคนเป็นแม่ที่ต้องต่อสู้กับอะไรมามากมายโดยมีการระบุข้อความดังกล่าวว่าสุขสันต์วันเกิดน้องตั้งใจยินดีกับพี่เต้ยและขนมน้องตั้งใจสาวน้อยวัย1 ขวบโทอี้อภิวัฒน์บูนานะ เราไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรแต่ก็ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากสำหรับแฟนคลับอย่างเรา เหนือสิ่งอื่นใดคือสงสารแม่กับน้องมากแม่อุ้มท้อง9 เดือนจนน้อง1 ขวบเป็นเวลาเกือบ2 ปี ที่เขาต้องเก็บตัวรอโอกาสรอเวลานี้ต่อไปหนูก็จะได้ไปเที่ยวกับพ่อเดินห้างกับพ่อนั่งทานข้าวกับพ่อแบบที่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ มันละเอียดอ่อนมากเรื่องนี้งานมีตติ้งครั้งนี้จึงถูกจัดขึ้นพี่เต้ยพูดคำว่ามาเจอกันอีกนะขอบคุณที่มาครับขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันคนสำคัญอบอุ่นหัวใจยินดีด้วยนะคะฉันให้ถ่ายคลิปบ่ไหวเลย แล้วเรามาเปิดประวัติขนมศศิกานต์แฟนครูเต้ยหลังเปิดตัวลูกสาวบอกเลยโปรไฟล์เลิศ สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อนักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังครูเต้ยหรือครูเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนกที่เมื่อวานนี้ได้มีการจัดแฟนมีตติ้งวันเกิดเปิดตัวลูกสาววัย1 ขวบน้องตั้งใจและภรรยาสาวสวยขนมศศิกานต์บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าสาวขนมภรรยาครูเต้ยอภิวัฒน์นั้นเป็นใครมาจากไหน วันนี้ข่าวสดใหม่ทันใจจะพาไปทำความรู้จักกับเธอสำหรับขนมศศิกานต์กนิสถสุนทรแฟนสาวของครูเต้ยอภิวัฒน์ จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรีวิทยา2 กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการสาขาธุรกิจการบินมหาวิทยาลัยศรีปทุมและด้วยความสวยและน่ารักมีนิสัยเป็นกันเองและบุคลิกที่โดดเด่นทำให้เธอมีดีกรีเป็นถึงดาวมหาวิทยาลัยศรีปทุม 2562 โดยเธอมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นแอร์โฮสเตสเมื่อเรียนจบ เป็นอย่างไรกันบ้างสวยน่ารักสมวัยกันเลยไหมละจ๊ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ